สองคาถาสวดก่อนนอนจะช่วยให้เราเห็นเลขเด็ดจากความฝัน คาถาขอนิมิตฝัน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องของคาถาและการซื้อหวยเสี่ยงโชค วันนี้ครูกฎก็มีสองคาถาที่เชื่อว่า เมื่อเราตั้งจิตให้มั่นคง และท่องก่อนนอนจะช่วยให้เรานั้นเห็นเลขเด็ดจากความฝัน ย้ำอีกทีว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ คาถาขอนิมิตฝัน โอมอิทธิฤทธิ พุทธนิมิตตัง ทิสวานตัง สวดภาวนาก่อนเข้านอน หลังสวดมนต์ไหว้พระตั้งสมาธิและตั้งจิตอธิษฐาน เชื่อว่าหากถึงคราวที่มีโชคลาภจะนิมิตมาปรากฏในฝันให้เห็นเป็นตัวเลข หรือบอกใบ้ถึงลาภผลทรัพย์สินเงินทอง สองคาถาภาวนามหาราบ มะอะอุสีวังอะจุตตังพระอรหังจุติ โลกวิทังยะทิระสังขังจุติจุติ คาถาบทนี้ให้ภาวนาในยามดึกสงัด ทำจิตใจให้เป็นสมาธิสงบที่สุด เชื่อว่าจะมีนิมิตมาปรากฏให้เห็นเป็นตัวเลข บุญที่เป็นเหตุให้ถูกรางวัลใหญ่ ท่านผู้ฟังครับถ้าหากว่าเราเคยช่วยคนอื่นไว้มากๆเราเคยไปเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นไว้แบบที่ว่าเขาพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือจากมืดเป็นสว่าง จากยากจนเป็นร่ำรวยขึ้นมา ถ้าเราเคยไปให้ความช่วยเหลือแบบนั้นไว้กับใคร ก็จะมีการได้รับผลในทำนองเดียวกัน นั่นแหละ ถ้าหากว่าชาติที่ต้องตกต่ำอัตคัดอยู่ในตระกูลที่ยากจนนะครับก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะมีช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้ลาภลอย อาจจะเป็นใครมาช่วยแบบอยู่ดีๆมีคนเอาเงินมาให้ได้รับมรดก หรือว่าไปเล่นหวยแล้วก็ได้มาแบบนี้ หรืออาจจะเป็นพวกที่เคยไปทุ่มสุดตัวสมมุติว่าที่ท่านยกตัวอย่างกันในพระคัมภีร์นะครับ ก็มีประเภทนายพรานบ้างหรือว่าคนป่าคนดงเดินทางไประหว่างวัน ไปทำมาหากินกันตามปกติก็มีอาหารมีอะไรติดตัวไป ทีนี้ในระหว่างทางก็ไปเจอพระอรหันต์เข้า หรือว่าพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือบางคนก็โชคดีขนาดที่ว่าไปเจอพระปัจเจกพุทธเจ้าอะไรแบบนี้ เดินมาตามทางแล้วก็เกิดความเลื่อมใสว่า เราทำบาปมามาก อยากจะทำบุญบ้างนะ อาหารที่มีที่เอามาจะเอาเข้าท้องตัวเองไม่สนก็ถวาย จะถวายขอถวายหมดเลย นี่เรียกว่าเป็นการทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนแต่พอเห็นแล้วทำเต็มที่เลยนะ นี่ก็พูดง่ายๆว่าให้ลาภลอยแก่ผู้อื่นมันก็มีผลเร็วมีผลแรง ถ้าหากว่าได้ทำบุญกับผู้ทรงคุณ ด้วยในอาการที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อน พวกนี้มักจะได้ลาภลอยอย่างแรง โดยเฉพาะมีโอกาสทำกับพระอรหันต์หรือพระปัจเจกโพ หรือว่าผู้ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ นี่นะ สมาบัติขั้นสูงของผู้หมดกิเลสแล้ว พวกนี้เวลากรรมผลิตผล นี่ก็มักจะมาในแบบลาภลอย เป็นลาภลอยก้อนใหญ่เพราะว่าอะไร เพราะว่าบุญที่ทำเนี่ยนะ ทำโดยที่ไม่ได้คาดหวังไว้ก่อน และผู้รับก็ไม่ได้คาดหวังไว้ก่อนเช่นกัน ว่าจะได้ จากเรา แต่เป็นการทุ่มสุดตัวทำเต็มที่ ทำอย่างชนิดที่ว่าไม่อั้นผลออกมามันก็ไม่อั้นเหมือนกัน มันก็ยิ่งใหญ่เกินบุญของคนอื่นที่จะให้ได้ผลเท่ากับเรา เวลาที่กรรมมันผลิตผลออกมาในรูปของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แปลตรงตัวได้ว่า บุญนี้ไปตกอยู่ที่ผู้ที่เคยได้เคยประกอบบุญไว้ชนะเลิศ ไม่มีใครทำได้ใหญ่เท่าไม่มีใครทำได้มากเท่า แต่อย่าตีค่าว่าเราจะเคยไปทำไว้กี่ล้านกี่แสนนะ ไม่ใช่นะ แต่ทำด้วยใจที่มันเต็มแค่ไหนมากกว่า อย่างที่ผมยกตัวอย่างไว้แล้ว สมมุติว่ายกอาหารออกไป กะจะเอาไปกินเอง ไปเจอพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เกิดความเลื่อมใสถวายหมดตัวเลย ไม่เหลืออะไรไว้ให้ตัวเองเลย นี่เป็นการทุ่มสุดใจ ที่มันเกินร้อย นี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าทำไมบางคนถึงได้ลาภลอยได้ง่ายๆนัก มันอย่างนี้ ในหลักความเป็นจริงถ้าเราไม่สามารถที่จะทราบ ว่าไอ้เงินล้านมันมาได้อย่างไร เราก็จะไม่สามารถรักษาเงินล้านได้ แต่ถ้าคนรู้จักวิธีหาเงินล้านนี้ มันจะรู้จักวิธีรักษาด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเงาตามตัวกัน มีความสัมพันธ์กันนะครับ ทำบุญอย่างไรให้รวยเร็ว นอกจากอยากจะรวยแล้ว ยังอยากรวยเร็วๆอีกด้วย และรวยช้าก็ไม่ทันใจไม่ทันกินอีก สำหรับคำถามนี้ ตอบเอาไว้ ดังกฤษวิสัชนาว่า หากอยากทำบุญให้รวยเร็ว เท่าที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก มีอยู่อย่างเดียวคือ จะต้องทำบุญกับพระอรหันต์ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ เข้าฌานลึกไปถึงลำดับที่ 9 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุด และไม่ได้ทานอาหารถึง 7 วัน และต้องเป็นผู้ที่มีกำลังใจ ที่จะทำบุญกับพระรูปนั้นอย่างแก่กล้า ด้วยใจที่ไม่ได้คิดอยากจะรวย หรือหวังผลสิ่งใดชัดเจน มีแต่ใจที่อยากจะทำบุญกับท่าน เห็นท่านมีความผ่องใสชื่นบาน หลังปฏิบัตินิโรธสมาบัตินี่ นี่แหละคือวิธีทำบุญให้ได้ผลเร็ว ว่ากันว่าเห็นผลได้ภายใน 7 วัน แต่หากชะตากรรมเส้นทางกรรมของเราไม่ได้เอื้อ ให้ชีวิตเรารวยกว่าเดิมอย่างรวดเร็วนัก เขาก็จะส่งผลบุญนั้นข้ามภพข้ามชาติไป อย่างที่เคยได้ยินว่ามีสตรีนางหนึ่งทำบุญกับพระที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ แต่ไม่มีปัจจัยในปัจจุบันที่จะเอื้อให้ได้เสวยผลนั้น จึงเป็นเหตุให้มีวัวบ้ามาขวิดตาย แล้วได้ไปเสวยผลบุญนั้นบนสวรรค์แทน
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด แชนแนลนะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับครูกลดเองก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกลดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ